ตอนนี้จะเป็นควันสีเหลืองกับสีฟ้านะครับที่พุ่งออกมา โอ้สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับรายการ Tigger Show พาทุกคนมาอยู่กันที่ริมคลองครับ
ของนะ
อ่า มากับเรือลำแรงของเราครับ FT ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับลำนี้ ในวันนี้นะครับ FT ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับจะมาวิ่งโฉบเฉี่ยวให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ในวันนี้ลีโอจะทำการติด
อู้ควาย
ขวัญศรี
อ่าติดควันสีนะครับเข้าไปที่เรือลำนี้นะครับหลังจากรอบที่แล้วนะครับเราใช้ควันสีไปติดกับรถดิฟนะครับอ่าไปดิฟแข่งกันแล้วแล้วก็วันนี้ยังมีควันสีเหลืออยู่อีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะมาทำการติดที่เรือครับแล้วก็วิ่งนี่ ตอนนี้ลมลมดีมากๆเลยครับเดี๋ยวมาดู
กำลังดีเลย
อ่าเดี๋ยวมาดูควันสวยๆครับจากเรือลำนี้ตอนนี้พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
แล้วคนที่ดูอยู่ตอนนี้พร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด
ถูกใจแล้วกดแชร์ครับ
อ่ากดรัวๆมาเลยครับตอนนี้พร้อมแล้วไปดูกันเลย ในรอบแรกนะครับลีโอจะทำการทดสอบก่อนครับมาวอร์มเครื่องกันก่อน โอเคครับเรือพร้อมครับเดี๋ยวทำการติดควันสีครับ มาดูที่ตัวเรือนะครับนี่ตอนนี้ติดอุปกรณ์ครับควันสีเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูครับอ่าไฟแก๊สครับไฟแก๊ส
นี่ ไปไป
เรือจะทำการลงน้ำแล้วนะครับ ไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้สวยงามมากๆเลย
เรือลงไปถึงนู่นเลยดิ
โอ้หมดแล้ว โอ้มันมีมันลากลากอะไรมาด้วยน่ะ
อยาก
ลากหญ้ามาครับถึงว่า
ตรงที่ยาวๆ
อ่าใช่มันเลยช้าไปหน่อยเป็นไงครับลีโอสุดยอดไหม
สุดยอดครับหืมยังสวยเลย
ทิกเกอร์เห็นเห็นไหมครับเมื่อกี้นะ
ครับ
ควันสวยมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองติดอีกอีกรอบหนึ่งครับ
โคตรสวยเลย
ในรอบนี้จะเป็นควันสีเหลืองนะครับเดี๋ยวมาดูควันสีเหลืองกัน
อู้
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์ครับ
กดรัวๆมาเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในชุดที่สองครับ
โอ้ ควันไล่ไปถึงนู่นเลย
สุดยอด
เดี๋ยวเราไปถึงนู่นนี่
ควันกระจายไปเลยครับ
เรือพีโทโบ
ลงไปยาวเลยนี่พี่โอไปนู่นเลย
โอ้ดูควันครับ อยู่ได้นานมากๆเลยควันยังไม่หมดเลยครับ เอาแล้วโอ้
โอ้ได้ไกลมากเลย
โอ้สุดยอด หมดเรียบร้อยครับหมดแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆ ในรอบนี้นะครับติดควันสีไปสองสีเลยนะครับเดี๋ยวมาดู
ว้าว rainbow
โอ้ดูสีครับ
rainbow rainbow
โอ้สุดยอด โอเคหมดแล้วครับ นี่ขนาดหมดแล้วยังวิ่งได้ดีเลยนะครับสุดยอดจริงๆเลย โอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันมาเยอะๆเลยนะครับสวยสุดยอดจริงๆนี่มาแล้วครับ โอ้ ในรอบสุดท้ายลีโอสามสามแท่งแบกไหวไหม
ไหวแน่เลย
ต้องลองครับ
อ่าต้องลองเดี๋ยวมาดูกันครับ และในรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวมาดูครับแบก ควันสีไปสามแท่งเลยครับมาดูเรือจะวิ่งได้หรือเปล่า พร้อมที่จะลงแล้วครับขอกำลังใจอีกรอบหนึ่งครับอย่าลืมกด
ถูกใจแล้วกดแชร์ครับ
กดมารัวๆเลยนะครับรอบสุดท้ายจะมาแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอ้ยรอบสุดท้ายครับ ไม่ไหวครับ ติดหญ้าครับเรือมันติดหญ้า เสร็จเลยอย่างนี้โอ้ไม้เคลียร์แล้วครับตอนนี้
โอ้ดูควันดูควันดูควัน
<laughs> ตอนนี้เกิดเรื่องแล้วครับ โอ้ เรือมันออกไม่ได้ครับเพราะว่าหน้าท่ามันมีป่าเยอะครับ เดี๋ยวมาดูครับ จะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าโอ้ไป
พอดูเรือ
ยังวิ่งได้หรือเปล่าครับ ไปแล้วแก้สถานการณ์ได้ครับไปแล้วครับ
พอดูเรือจะไปไม่ไหวโอ้
โอ้โหเลี้ยวแทบไม่ไปเลยครับถ่วงน้ำหนักเยอะไปหน่อย โอ้ขวัญหมดแล้วน่าเสียดายมากๆเลย
พอดูควันดิ
แบกน้ำหนักเยอะไปครับไม่ไหวไม่ไหวครับ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับแก้มือใหม่
พอดูเรือ
โอ้น่าเสียดายมากๆเลย โอ โอเคครับเรือยังใช้งานได้ดีอยู่ครับ มาดูสภาพเทอร์โบของเราครับนี่
อืม
เทอร์โบทั้งสามลูกนี้มันบวกน้ำหนักเยอะเกินไปครับสงสัยเราจะต้องถ่วงขยับเดินหน้ามาอีกครับอ่ะเดี๋ยวมาขออีกรอบนึงครับแก้มือ รอบแก้มือครับรอบสุดท้ายเดี๋ยวมาดูครับสามแท่งกับเรือ FT ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ เดี๋ยวไปดูวิ่งอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อ ไปด้วยเหรอ
หมา
มาแล้ว แม่ตกใจแมว
รถก่อนผจญภัย
พ่อหน้าตรง
ออกไปแล้วครับ ในรอบสุดท้ายนะครับวิ่งฉิวเลยครับ
นี่
มาแล้ว โอ้
ฝันหมดไปแล้วสองแท่ง
มาดูควันครับดูควัน สวยสุดยอดจริงๆเลย
โห
ตอนนี้จะเป็นควันสีเหลืองกับสีฟ้านะครับที่พุ่งออกมา โอ้สุดยอด โอเคครับหมดแล้วในรอบสุดท้ายครับ กำลังเรือนี่ยังเหลือๆอยู่เลยนะครับ โอ้วิ่งผิวน้ำจริงๆแล้วสุดยอดจริงๆมาแล้วครับเทียบท่าแล้ว โอเคสุดยอดโอ้ สภาพเรือเป็นยังไงครับยังใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ครับ
อ่ายังวิ่งดีอยู่ครับขนาดแบกน้ำหนักไปสามแท่งนะครับ และในคลิปนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
และก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด
ติดตามและกดปุ่มกระดิ่งครับ
ลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่ครับสุดยอด
โอ้ ควันไล่ไปถึงนู่นเลย
สุดยอด
เดี๋ยวไปถึงนู่นนี่
ควันกระจายไปเลยครับ
เรือมีโทโบ
มันไปยาวเลยที่พี่โอไปนู่นเลย
โอ้ดูควันครับ อยู่ได้นานมากๆเลยควันยังไม่หมดเลยครับ เอาล่ะโอ้
วู้ได้ไกลมากเลย
โอ้สุดยอด หมดเรียบร้อยครับหมดแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆ